สวัสดีครับ <coughs> หลังจากที่ทดลองใช้กับของเพื่อนนะครับ รู้สึกประทับใจ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ สำหรับสว่าน แล้วก็ไขควงตัวนี้นะครับมาสรุนะครับที่จริงผมไม่ได้ มาสรุไม่ได้มาจ้างผมรีวิวนะครับออเดอร์มาก็จะมาช่วยงานหลังจากที่ จะเปิดร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เปิดออกมา ก็จะมี ใบรับประกันอะไรก็เดี๋ยวค่อยดูนะครับ สแกน QR code อะไรก็ คู่มือการใช้งานนะครับ อุปกรณ์ผมไม่เน้น ของแถมนะครับ ก็ รุ่นนี้มีแบต2ก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งกำลังชาร์จอยู่นะครับ แบตเตอรี่ อันนี้ก็เขียนไว้ 16.8 โวลต์นะครับ ก็ไม่รู้เขาวัดกันยังไงนะครับถ้ามอง body ภายนอกนี่ก็จะรู้เลยข้างในเป็น แบตลิเธียมนะครับ4ก้อน เคยถอดมาซ่อมนะครับ แล้วก็มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เขาเรียกวงจรอะไรนะครับ ที่ควบคุมการชาร์จนะครับ ให้4ก้อนนี้มันเท่าๆกันBMS หรืออะไรนะครับ แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ ของแถมที่ได้มาก็ มีสแตนเลสที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตัวนี้เห็นหลายๆท่านรีวิวก็ไปตอกตะปูหรืออะไรนี่ผมก็คงจะ พยายามไม่ใช้นะครับเดี๋ยวมันก็เกินไปนะครับ เอาไปจุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้เพิ่งจะใส่เข้าไปใหม่ๆนะครับ ก็เพิ่มดูบึกบึนแข็งแรงนะครับ หลังจากใช้แล้วประทับใจก็เลยอดใจไม่ไหวที่จะซื้อมานะครับ มาช่วยงานขันสกรูยิงหลังคาพวกนี้นะครับก็จะมีชุดคัดปรับให้นะครับ1ขันสกรูก็ปรับน้อยๆเดี๋ยวมันก็ฟรีของมันเองนะครับ1 2 3 4 5จนถึง เท่าไหร่ครับ21หรือ12 21นะครับ หัวนี้ถอดได้นะครับ ถอด ตัวนี้กรณีจะเจาะ เหล็กเจาะไม้ก็ใช้หัวนี้นะครับ แต่ถ้าจะยิง หลังคานะครับ ก็สวมเร็วถอดแบบนี้ใส่เข้าไปได้เลย ข้างในนี้มีแม่เหล็กนะครับ ถ้าเป็นหัวบล็อกเบอร์8ก็จะดูดไม่หลุดนะครับ นี่นะครับของแถมได้มาตัวเดียวหัวแฉกตัวนี้แม่เหล็กไม่ดูดนะครับเพราะว่าไม่มีพื้นที่ให้ดูดหัวแหลมทั้งสองด้านนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกเบอร์8นี่มีหน้าสัมผัสให้แม่เหล็กดูดเนี่ยจะไม่หลุดนะครับ ก็แหย่เข้าไป แหย่เร็ว อาจจะใส่ไปใส่มานะครับเพราะว่าผมถือกล้องมือหนึ่ง ไม่ใส่ขาตั้งกล้องนะครับนี่นะครับแม่เหล็กดูดแล้วนะครับ ไม่หลุด ก็หลุดเหมือนกันนะครับหลุดยากนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสไม่สะอาดนะครับ ก็แสดงเห็นว่ามีแม่เหล็กเฉยๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแถมนะครับถ้าชุดที่มีของแถม และตัวนี้ยัง ก็อีกราคานึงครับชุดที่มีของแถม และตัวนี้ยังต่อใส่อุปกรณ์เสริมซึ่งทำออกมาขายนะครับมาสรุปทำออกมาขายหลายตัวเลยครับ องศาการขัน ตัวปรับองศานะครับ สวิตช์ปรับซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไฟเตือนสถานะแบตนะครับ3รูนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่แบตให้ดูนะครับ ไฟ LED นะครับส่องสว่างนะครับเวลากดสวิตช์ไฟ LED ก็จะติดเดี๋ยวจะใส่แบตให้ดูนะครับ ความเร็วรอบแล้วแต่เรากดมากน้อยนะครับ แบตตัวนี้คงรอชาร์จอยู่แต่ก็คงมีไฟเดี๋ยวใส่แบต ให้ดูนะครับ speed ปรับความเร็วอยู่ข้างบนนะครับ2 step นะครับ1 2เนี่ยครับเลข2เลข1นี่นะครับ เดี๋ยวใส่แบตให้ดูนะครับ พอใส่แบตเตอรี่ครั้งแรกนะครับไฟเตือนสถานะแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะติดนะครับแล้วก็ตอนกดก็จะติดนะครับแตะที่สวิตช์ นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ไฟเตือนสถานะแบตเตอรี่ก็จะโชว์แบบนี้นะครับไฟ LED ก็จะติดตลอดที่เรากดสวิตช์ตัวนี้ รอบความเร็วมากน้อยแล้วแต่เรากดนะครับดูนะครับ ก็แสดงว่า มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมอยู่ข้างในนะครับ ก็คงไม่ต้องไปรื้อมาให้ดูนะครับ ใช้งานดีเหมาะมือนะครับ การออกแบบที่เนียน สวย ดีมากนะครับ ยี่ห้ออื่นก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นมาสลุแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะไปซื้อแบรนด์อื่นนะครับ เดี๋ยวจะเสียตังค์เปล่านะครับ ก็ ออนไลน์มาก็ต้องเสี่ยงนะครับ ออนไลน์มาเดี๋ยว ดูร้านให้ดีนะครับ แต่ว่าผมปักตะกร้าให้แล้วก็คงไม่มีปัญหานะครับ ขายดีมากนะครับ รุ่นนี้มาสลุ ก็ไม่มีอะไรนะครับ มี option เยอะกว่านี้ก็มีนะครับ ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามของแถม option นะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ น่าใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ แนะนำเครื่องมือนะครับสำหรับแฟนคลับ แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็แวะเข้าไปชมในตะกร้านะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับกับ แอปส้ม Shopee นะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ